ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกมวยไทยลุมพินีขอนำเสนอผลและแผนการปฏิบัติเพื่อกรุณาทราบดังนี้นโยบายผู้บัญชาการทหารบก หนึ่ง สนามมวยเวทีลุมพินีปลอดการพนัน สอง สร้างภาพลักษณ์ใหม่ สาม สร้างความชอบธรรมให้กับสังคมและนโยบายเพิ่มเติมคือทำมวยไทยให้เป็นกีฬาประจำชาติไทยและมรดกของชาติไทย จากนโยบายสู่การปฏิบัติ การจัดการแข่งขัน การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันตามนโยบายสนามมวยปลอดการพนันและสร้างมาตรฐานการจัดการแข่งขันให้ทัดเทียมในระดับนานาชาติปัจจุบันสนามมวยเวทีลุมพินีไม่มีการเล่นการพนันภายในสนามมวยซึ่งจัดการแข่งขันในทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง เจ็ด เอช ดี และจะเพิ่มแมตช์การแข่งขันอีกสัปดาห์ละ สาม วันถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า โดยจะเริ่มปลายเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอยู่ระหว่างการเจรจาการจัดการแข่งขันร่วมกับ วันแชมเปี้ยนชิพ จากประเทศสิงคโปร์ การขับเคลื่อนศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกมวยไทยลุมพินีให้เป็นสนามมวยต้นแบบและยกระดับมวยไทยให้เป็นกีฬาอย่างแท้จริงรวมทั้งการตัดสินที่ยุติธรรมสามารถตรวจสอบได้ทั้งระบบ การเผยแพร่ศิลปะมวยไทยดำเนินโครงการเผยแพร่มวยไทยในหน่วยทหารโดยมุ่งหวังให้ทหารทุกนายได้รับการฝึกมวยไทยที่ถูกต้องเพื่อขยายผลไปยังชุมชนรอบค่ายทหารและประชาชนโดยทั่วไปโครงการนี้ได้เริ่มดำเนินการที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนนายสิบทหารบกศูนย์การทหารราบกองพลทหารราบที่เก้า และมีแผนที่จะดำเนินการต่อไปยังหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่สามกองทัพภาคที่สี่และหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกนอกจากนี้ยังได้ประสานกับกรมยุทธศึกษาทหารบกทำหลักสูตรมวยไทย ยี่สิบ ชั่วโมงเพื่อจัดเวลาให้ทหารใหม่ได้รับการฝึกมวยไทยอีกด้วยในห้วงเวลานี้ทำการฝึกมวยไทยให้กับโรงเรียนนายสิบทหารบกศูนย์การทหารราบซึ่งจะมีการแสดงผลการฝึกเป็นส่วนรวมโดยผู้รับการฝึกประมาณ สามพัน นายณอุทยานราชภัฏในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะได้เรียนเชิญผู้บังคับบัญชาของกองทัพบกร่วมชมการปฏิบัติในครั้งนี้ด้วยและยังได้ต่อยอดไปถึงกิจกรรมในวันมวยไทยซึ่งตรงกับวันที่ หก กุมภาพันธ์เป็นวันขึ้นเสวยราชสมบัติของสมเด็จพระสันเพชรที่แปด สมเด็จพระเจ้าเสือเนื่องจากทรงพระปรีชาสามารถในศิลปะการต่อสู้มวยไทยโดยจะมีชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมไหว้ครูมวยไทยและทักษะมวยไทยอย่างน้อย ห้าพัน คนคาดว่าจะส่งผลต่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างดียิ่ง การแข่งขันร่ายรำไหว้ครูมวยไทยและทักษะแม่ไม้มวยไทยกองทัพบก ผู้บัญชาการทหารบกได้กรุณาอนุมัติให้จัดการแข่งขันร่ายรำไหว้ครูมวยไทยและทักษะแม่ไม้มวยไทยกองทัพบกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีกลุ่มการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกจำนวน แปด กลุ่ม เข้าทำการแข่งขันณศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกมวยไทยลุมพินี ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกมวยไทยลุมพินี ยืนยันจะปฏิบัติตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกอย่างเต็มขีดความสามารถ ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณหน่วยงานของกองทัพบกที่ได้ร่วมมือกันสนับสนุนเจตนารมณ์ที่จะทำให้มวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติไทยและเป็นมรดกของชาติไทยอย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ